ต้องการันตีด้วยว่าตัวละกี่ดอกนะ
หอยสดอ่ะ เก็บอ้าวสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับ
เนี่ย เออ
หลังจากที่ห่างหายกันไปพักหนึ่งคือแม่เสีย
ดีไม่ดีเป็นห้อง เฮ้ยแต่
ก็ไม่ได้แล้ว
ตอนหุ้งนะ
ก็เลยหยุดทำคลิปมาช่วงหนึ่งครับ
พอมันเดือดอะกินห้อมอย่างขนาด
วันนี้กลับมาอีกครับกับรายการอร่อยอันตราย
ข้าวอะ
จะเสนอเมนู
กินอย่างห้อมมะลิเราเนี้ยแต่กินบางๆ
ยำหอยนางรม
ใส่น้ำเยอะไม่ได้อะ ไม่ใช่ถ้าคนเขาเนี่ยเหรอนิ่มอยู่แล้วข้าวอ่ะ ข้าวอะไรก็นิ่ม
เนี่ยดู เป็นไง ถ้วยเบัลเลอร์ ถ้วยมี5ตัว
แล้วที่กูไปซื้อ1,250เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะ
หอยนางรมเราก็ซื้อมาจาก
กินสู้700นี่ไม่ได้นะ
ตลาดนัดรู้จักเขาตลาดนัด
ไอ้ห่ากล้องนี้เอาไปใส่ข้าวกินได้
โอ้ตูดดูตูดมันดิ
แล้ว
นี่มัน
ไม่อิ่มมอกงี้สามถ้วยก็ไม่อิ่ม
โกงผู้บริโภคชัดๆเนี่ยดูได้ตูดเนี่ย
ต้อย บ้านยี่จง30 บาทโอ้โหได้มากมายวันนี้กูไปกินไก่เน็ก
วันนี้ก็มีกันมาด้วยกัน10
กินอิ่มพอดี
กล่องนะครับ
แล้วยายจงก็บอกว่าไอ้คนไหนเหนื่อยจู่ๆพัดให้กินพัดให้เยอะ
กล่องนึงก็มีประมาณ 5-6 ตัว แช่เย็นเรียบร้อยแล้ว
พอเยอะโอ้โหแล้วปลาหมึกนี่
พักไว้ก่อน
ก็
น้ำตาลปี๊บครับผม
ต้องเลือกไว้ให้พ่อมันกินกลางคืนนี่
กะปริมาณประมาณนี้
ไม่พอกินเลย มันเอาหมดเลยเมื่อเช้า เอง 5 ตัวก็ได้จานหนึ่ง
น้ำกระเทียมดอง
จะทุนจริงหรือว่า
แล้วก็กระเทียมดอง
ใส่หนาพวกกระยางแดงไม่ได้
แหมอันนี้ปั่นมาเรียบร้อยพริกกับกระเทียม
โอ้ อีนกบอก มันเพียงแต่ว่ากิ้งก้างเลยไม่น่ากิน
ใส่เข้าไป
อีหลุมไม่น่าหรอกไอ้ปิ้วเข้าซัดแต่กระยางแดงแล้ว ไปกันอาทิตย์อะ
ดูไงสีสันสุดยอด แล้วก็บี้น้ำตาลแตกเลยครับน้ำตาล
ภาวนาเลยให้กระยางแดงติดเลย เพราะมันไม่เอา ไม่มีต้นแบ่งไง หมด พอทำแล้วยายจะนกกระรอดหน่อยเดียวเลย
น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา มีของไงของแม่ประนอมมั้งไง
เออ
มา
เนี่ยเขาเรียกเรายีรา บางคนเขาเรียก
เฮ้ยมันไม่ออกว่ะ พริกเผาขวดหนึ่งครับใส่ไปเลย
นี่ก็อย่างทอด
ยำหอยนางรมมันต้องพริกเผาเท่านั้น
ครับไง
จากนั้นเราก็คนครับผมเข้าไปดูหน่อย
ครับลืมดูดเพลินเลิศ
ไงเป็นไง เผา
โอ๊ต
มาชิมเลย
โอ๊ต ถูกห้วยกี่บาท
เอาซื้อไปก่อนนะ
ตามด้วย
เพราะว่ามีคิวขึ้นแล้ว
มะนาวครับผม
อ๋อเก็บไว้ช่วย
ได้ดิ
โอ้ยห่าไว้ร้านแล้วทุกคน
น้ำปลาครับผมน้ำปลา
เปิดขวดมีโชคเลยกูได้โชคอีก
บ้านผมกินยี่ห้อนี้ครับตาช่าง ลองดูนะครับมันหอมดิ
แต่ไอ้ใกล้หนาที่เคยตัดกิน มันเที่ยงลง
ดีไหมล่ะ
เลี้ยงหนามก็มาล่ะ
อ่า
เออ ไอ้ เขาสว่างแล้วนะ คน
ที่น้ำแข็งไว้ก็
ตอกไอ้เยี่ยนหนามอ่ะ
ออกไปหน่อย
เป็นสิบ
ไม่เราคุยกันไว้แล้วว่าต้อง
อีหนุ่มคืน 2 ตัว3
เบียร์เขาเสร็จแล้ว
เล่นจนฟ้ามึงจะหมดนะคุณถึงจะหยุด
ตัว ในไอ้เยี่ยนหนามอ่ะ
โบ เบียร์เขาเสร็จแล้ว
เข้าดี
มันดังมาบอกมึงว่าห้องหมดแล้วเด้อ ยังไม่ว่ามันเขาทำแล้ว
ได้
ก็มันนั่งอยู่
อืม
ดูแล้วมันหมดไปเดี๋ยว
เออ แล้ว ที่ไปเป่าที่หนองนาน่ะ
สวยจัด
อีโก้งตัวไปเลย แล้วก็
แล้วนี่ก็หอมเจียว
มันไม่กินอะไรมึงปล่อยไปเถอะ
ก็
ออกไงวะ
ร้อยก็ตาย
ทีแรกผมข้อแบงข้อถือไม่ให้ใช่ไหม
แล้วก็ปล่อย
ข้อดูแล้วกัน
หอมเจียวใส่แล้วมันจะดูดซับน้ำหน่อย
ถ้าเรียกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ตัวอื่นก็ไม่กินจะกินตัวนั้นบอกไอ้ตัวเนี้ยต้องเป็นร้อยว่ะ
พอยังครับเที่ยง
พอแล้วครับ
พอแล้วผมจะไป
ร้อยก็ซื้อ
แฮมปลา
แล้วกูก็เก็บมาตั้งหลายวันนะว่ากูจะฆ่าอย่างเดียว
นี่คือกระเทียมทอดสำเร็จใช่ไหม
โอ้โห
แล้วเราก็
เอ้ทั้งหมดยักษ์
ชิม
เฮ้ยแต่ถ้า
โอ้
ไอ้ไก่แจ้นะกู
ของป้ายังไงมันก็น่ากินยากกับไก่เจ๊
โอเคอยู่นะ
รู้มาก
อยู่ที่ลุงว่า ถ้าให้แรก มึงกินไก่แจ้ดีกว่าไก่แจ้นอนอยู่ไร้ผู้ใหญ่ชมมึงไม่กิน
อืม อืม
กินตีมาก
โอ้โห ยอด มา อือ
โอ้ย
โอ้
มันไม่แซ่บนั่นดูหรอก
อืม
นั่นเด็กก็ใช้แป้งเนี่ย แป้งผสมเกลือ
ว้า สุดยอด
พอแห้งเนี่ยมันจะร่อนออกหมดเลยไม่ติดไม่ไหม้
ตักหนึ่งช้อนนะ เตรียมโรย
เฮ้ยตอนเนี้ยเป็นพี่ก็ได้หวะ
ยอมเสี่ยงเงี้ย พี่ยอมเสี่ยง
ขอคำ สุดยอด
มันเป็นยังไงรสชาติอ่ะ
มันดีมากเลย
จริงป่ะ
พรุ่งนี้ก็ทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว
<laughs> ผมไม่รู้ว่าใส่อะไรไปเท่าไหร่
ครับ ซื้อไปยำกินเองก็อย่างเงี้ยกินได้จุใจดีครับ
อืม
ยำทีเดียวเลยไหม
กินเอาตามใจเลยครับผม เดี๋ยวดูมาดูดิดูตักดูตัก อืมอืม
ต้องการันตีด้วยว่าตัวละกี่ดอกนะหอยนางรมเนี่ย
อืม อืม
ไม่ยังไปแบบยอดค่ายดีโอ้ยแม่
เทียมโทนดอก อืม หอยสดอ่ะเก็บมาปีกว่าแล้ว ซื้อมากิน
ไอตอนที่ซื้อมายังสดๆอยู่เลย
ซื้อมาสดเลย
นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย วัดกาดวัดพญาติ
คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม กลับมาอีกครั้งหนึ่งจากการหายไป หลายวันแม่เสีย ก็ไม่ได้แล้ว ไม่กลับมาแล้ว
อ้าว นี่ครับเอาแก๊สลงไปครับติดมาแล้ว